อ่ะ ยาย่ากินดีๆ อย่าแกล้งยาย่านะ อย่าแกล้งยาย่าสิลูก บอกยาย่ายืน ยืนสองขา อย่าจับสลับอันกันนะลูก เจริญอาหารแท้วันนี้ ตลกแดกนะลูกนะ บอกยาย่าเต้นก่อน เต้นเต้น ต่อเต้นสิ ลาลาลา ลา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  มา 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 ออกมาเต้น <laughs> เคี้ยวเพลินเลยนะยาย่า ยาย่ากัดหู ใครทำต่อ ใครทำต่อครับ มาพ่อให้พ่อดูไหม พ่อเป่าไหม